การผลักดันให้เกิดการแก้รัฐธรรมนูญ ตอนนี้ไปถึงไหนอะไรยังไงแล้วคะพี่สำราญ
โอ้เรื่องนี้น่าสนใจเพราะเป็นอะไรเป็นประเด็นหลักใน เอ็ม โอ เอ เลยน้องหมิว
หนึ่งในเงื่อนไข
หนึ่งในเงื่อนไขของพรรคประชาชนเงื่อนไขหลักเลยแหละก็ว่าได้นะไม่งั้นนี่ ลำบาก
อืม
ทีนี้เราจะคุยเรื่องนี้กันเนี่ยแหมมันจริงๆต้องใช้เวลานานนะแต่ว่าคิดว่าท่านอาจารย์ท่านนี้จะรวบรัดตัดความได้
ค่ะ
ให้เข้าใจกันแบบง่ายๆนะ จะไปคุยกับท่านรองศาสตราจารย์ดรพิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ตนะครับผู้อำนวยการหลักสูตรการเมืองและยุทธศาสตร์การพัฒนา ของสถาบัน บัณฑิต พัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้านะครับ
ค่ะ
อาจารย์พิชัยอยู่ในสายแล้วนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสำราญหมิวและท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้ก็สามโมเดลแล้วอาจารย์ที่จะให้กำเนิดสสร นะฮะ คือต้องเรียนท่านผู้ชมว่าตอนนี้นี่คือสามพรรคการเมืองส้มแดงน้ำเงินเนี่ยนะเขายื่นที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบหก สองร้อยห้าสิบหกก็คือไปแก้วิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญใช่ไหมอาจารย์เพื่อจะ
ใช่ครับใช่
นำไปสู่การให้กำเนิดสสรหรือสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ ทีนี้ตอนนี้ก็ประชาชนยื่นแล้ววันนี้ภูมิใจไทยจะยื่นพรุ่งนี้พรรคเพื่อไทยก็จะยื่น อาจารย์ติดตามข่าวแล้วนี่ สามโมเดลที่เขาไปยื่นให้กำเนิดสสรเนี่ยมันใกล้เคียงกันไหมอาจารย์พิชัย
เออมันมันมีความความแตกต่างกัน
ครับ
คือในช่วงแรกเนี่ยทางพรรคประชาชนเขาอยากให้สสรเนี่ยมาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชน
อืม
แต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเข้าไป ห้ามเอาไว้ ซึ่งที่จริงเขาก็ไม่ได้ถามนะแต่ว่าศาลก็แถมมาให้ ก็เลยเขาก็พยายามคิดตัวแบบที่จะมีความเชื่อมโยงกับประชาชนในระดับหนึ่ง
ครับ
โดยการให้ มี กรรมการตรงนี้เนี่ยอยู่สองชุด
ครับ
ก็ชุดแรกเนี่ยก็เป็นกรรมการที่ทำหน้าที่ในการร่าง อันนี้จะมีสามสิบห้าคน
ยกร่าง ครับ
แล้วก็อันนี้มาจากไหนเขาก็ให้มาจากการ เลือกตั้ง โดยตรงจากประชาชนเนี่ยผ่าน การจัดทีมนั่นก็คือ ในแต่ละทีมเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยก็คือว่าส่งได้ไม่เกินเจ็ดสิบคนอย่างเช่นคุณสำราญอยากจะเป็น
ครับครับ
กรรมการผู้ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ไปตั้งทีมมาผมอยากจะเป็นก็ไปตั้งทีมมา อ่าแล้วก็เป็นแบบบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองแต่ว่าไม่เกินเจ็ดสิบคนแต่จะกี่คนก็ได้
ครับ
แล้วเสร็จแล้วให้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้งแล้วก็เลือกมา เลือกมาให้ได้เจ็ดสิบคนจากนั้นเนี่ยก็เข้าสู่สภา
ให้รัฐสภาเลือก
แล้วก็ให้รัฐสภาเลือกจากเจ็ดสิบเนี่ยเหลือสามสิบห้า
เป็นกรรมการยกร่าง
อันนี้เนี่ยก็ เป็นการเลือกตั้งทางอ้อม
ครับ
นะให้ประชาชนมีส่วน ร่วมในการเลือกตั้งชั้นชั้นแรกแล้วก็ให้รัฐสภาเนี่ยเป็นผู้ กำหนดในชั้นที่สองให้มาเป็นกรรมการร่างรัฐธรรมนูญสามสิบห้าคน
ครับ
ส่วนอีกอีกปีกหนึ่งเนี่ยเขาเสนอให้มีคณะกรรมการเหมือนกับเป็นที่ปรึกษา
สภาที่ปรึกษา
ช่วยร่าง ร้อยคน
ร้อยคน
อันนี้ก็มาจากการเลือกจากประชาชน ทำหน้าที่ในการรับฟังความเห็นหรืออะไรต่างๆโดยไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องใดๆกับการร่าง นะครับ
อ่าอันนี้คือของพรรคประชาชน
อันนี้ก็เป็นของพรรคประชาชนที่เขาเสนอซึ่งก็พยายามที่จะเชื่อมโยงกับ ประชาชนอยู่
ของพรรคภูมิใจไทย
ของเพื่อไทยเท่าที่สดับตับฟังตอนนี้เนี่ยโมเดลมันคล้ายๆกับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็คือให้แต่ละจังหวัดเนี่ยเขาเลือกกันมาเอง นะ สองร้อยคนแล้วก็ให้รัฐสภาเนี่ยเลือกเหลือ ร้อยคน
อันนี้เพื่อไทยนะ
แล้วก็อีกปีกหนึ่งเนี่ยเขามาจากให้นักวิชาการทางด้านนิติศาสตร์รัฐศาสตร์เนี่ย
ครับ
ก็ อีกสี่สิบคน
สี่สิบคนรวมเป็นร้อยสี่สิบคน
ก็เป็นร้อยสี่สิบ แต่ว่ากรรมการร่างเนี่ยก็
ครับ
จัดขึ้นภายหลังก็คือในร้อยสี่สิบคนเนี่ยก็ไปหาคนที่มาเป็นกรรมการร่างกันภายในร้อยสี่สิบคน
ครับ
อันนี้ตัวแบบคล้ายๆกับ ปีสี่สิบ ส่วนของภูมิใจไทยเท่าที่ฟังอยู่เนี่ยก็คือว่า คือเขาให้ผู้ร่างในแต่ละจังหวัดเนี่ยใครประสงค์จะเป็นกรรมการร่างเนี่ยให้ให้สมัคร
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเอารายชื่อทั้งหมดนะครับ
อืม
ให้รัฐสภาเลือกให้เหลือเจ็ดสิบเจ็ดคน
เจ็ดสิบเจ็ดคนอืม
อ่า อ่าเจ็ดสิบเจ็ดคน
เท่ากับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็นักวิชาการ นิติศาสตร์รัฐศาสตร์แล้วก็อีกอีกอีกภาคหนึ่งก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นภาคอะไรเป็นสามภาคอันนี้ก็ให้สมัครโดยตรง แล้วก็เลือก ให้เหลือ
ยี่สิบสองคน
ตามสัดส่วนก็ ในตรงนี้กี่คนผม
ยี่สิบสอง
จำตัวเลขไม่ได้แต่ว่าก็คือว่าให้สมัครเหมือนกันแล้วก็ให้รัฐสภาเป็นผู้เลือก
ยี่สิบสอง ยี่สิบสองคนอาจารย์ครับ
โดยโดยไม่เกี่ยวข้องกับประชาชนนะครับในของภูมิใจไทยเนี่ย
ก็เจ็ดสิบเจ็ดบวกยี่สิบสองก็เป็นเก้าสิบเก้าคนครับ
คือสมัครได้หมด อ่าครับครับ
ทีนี้นั่นแหละครับ
ก็ยี่สิบสองคนใช่ไหม
อ่า ทีนี้กรรมวิธีเนี่ยอาจารย์ตอนนี้นี่คือเขาต้องไปแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบหกก่อนใช่ไหมครับอาจารย์เพื่อนำไปสู่อันเนี้ย
อ๋อใช่ครับอันนี้แหละไอ้ตัวแบบนี้แหละก็คือ เอ่อการแก้ไขสองห้าหก
ครับ
ก็คือที่เขาจะยื่นไปในสภาเนี่ยก็คือแก้ไขวิธีการว่าด้วยการแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
โดยให้มีสสรซึ่งก็คือมาตราสองห้าหก
ที่ว่าให้ไปเพิ่มหมวดสิบห้าทับหนึ่ง
ซึ่งอพอแต่ละคนยื่นไปเนี่ยเขาก็ เข้าวาระหนึ่งรับหลักการ ซึ่งก็เข้าใจว่าน่าจะรับหลักการกันทั้งสามฉบับแหละ
ครับ
แล้วก็คงจะตั้งกันมาธิการมาพูดคุยกัน ว่าจะเอาแบบไหนในสามแบบเนี่ยจะหาทางในการประนีประนอมเชื่อมโยงกันยังไง
อืม
ทั้งทั้ง ให้ มีความเชื่อมโยงกับประชาชนบางระดับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ขัดกับสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญเขา ได้ วินิจฉัยเอาไว้แล้วก็ให้มีความเป็นไปได้ทางการเมือง ก็คงจะต้องไปหาทางพูดคุยกัน
อาจารย์พิชัยเชื่อว่า
ประนีประนอมรอมชอมกันครับ
อาจารย์พิชัยเชื่อว่ารัฐสภาเนี่ยทั้งสองสภารวมกันเนี่ยนะจะรับหลักการทั้งสามร่างเลยใช่ไหมผ่านวาระแรกเชื่ออย่างนั้นใช่ไหม เพราะว่า
เอ่อ
มันต้องมีเสียงสว
ผมคิดว่าขั้นแรกเนี่ยเขาเขาคงประนีประนอมนะที่สำคัญ
อ๋อ
น่าจะประนีประนอม
น่าจะปฏิบัติ
แล้วก็ไปว่ากันในเรื่องของวาระที่สอง ใน ชั้นกรรมาธิการ
ครับ
อ๋อวาระแรกน่าจะผ่าน
น่าจะผ่าน คือต้องอาศัยเสียงสวอย่างน้อยนี่ตามกติกาคือหกสิบเจ็ดเสียงใช่ไหมอาจารย์ อ่าหนึ่งในสาม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าซึ่งอาจารย์พิชัยมองว่าเขาคงไม่หักกันทีเดียวนะคงจะปล่อยผ่านทั้งสามร่างประมาณนั้น
ใช่ เอ่อ คืออันนี้ถ้ามองโลกในแง่ดีเนี่ย <laughs> ก็คงจะปล่อยผ่าน นะแต่ว่ามันก็มีตอนนี้ก็เริ่มมีเสียงสวบางส่วนออกมา
เออ
ที่ บอกว่าการลงประชามติกับครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองเนี่ยต้องลงแยกกัน
อ๋อเอาละ
ซึ่งอันนี้ก็ก็เป็นเป็นสัญญาณอันหนึ่งว่าอาจจะมีสสวบางกลุ่มอาจจะมีความคิดเห็นที่ต่างกัน
เอาตรงนี้ก่อนอาจารย์พิชัย
ซึ่งถ้าเป็น
นิดนิดนิดเดียวนะถ้ารับหลักการผ่านทั้งสามร่าง นะซึ่งตามไทม์ไลน์เขาบอกว่าตุลาคมนี้ต้องจบแล้วก็เปิดสภาเดือนรัฐสภาเดือน ธันวาคมก็จะเข้าสู่วาระสองวาระสาม นะถ้าโดยตามที่เขาคาดหมายคือจะเอาร่างพรรค ภูมิใจไทยแหละเป็นหลักน้องเหมียว
ค่ะ
ประมาณนี้นะ ทีนี้เนี่ยอาจารย์พิชัยคิดว่า สุดท้ายแล้วนี่ จะผ่านไหมวาระสามนี่
เอ่อผมมองแนวโน้มว่าน่าจะผ่านนะ
น่าจะ
เพราะว่ามันก็เป็นประเด็นที่
อืม
มีความสำคัญกับประเทศไทยมาก ในเรื่องนี้นะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเรามีปัญหาเรื่องรัฐธรรมนูญอยู่ค่อนข้างจะเยอะทีเดียว
อ๋อ
ในหลายๆเรื่อง
น่าจะผ่านวาระสามเพราะว่าเขาเขาต้องเกรงใจพรรคประชาชนหรือยังไงหรือว่าเหลาแก้
ซึ่งทำให้การเมือง ผมผมคิดว่าเขาคงประนีประนอมกันอะ
ขัดเกลากันแล้ว ปณีประนอม
พยายามหาทางประนีประนอมกัน ที่จะ คือไม่ไม่มีพรรคใดพรรคหนึ่งที่สามารถจะ เอาความเห็นของตัวเองเนี่ยเป็นใหญ่ได้ภายในสถานการณ์ในขณะนี้นะ
อ่า อ่าสมมติสมมติอีกว่าผ่านวาระสามแล้ว ขั้นตอนต่อไป ต้องไปทำประชามติใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ครับใช่ทำประชามติพร้อมกับวันเลือกตั้ง
อ่า พร้อมกับวันวันเลือกตั้ง ซึ่งเขาคาดหมายกันแล้วตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าน่าจะราวเดือนมีนาคมต้องเหมียว
ครับครับ
มีนาคมเลือกตั้งนะอาจารย์พิชัยอันนี้เราก็ไม่รู้นะ
ครับครับใช่ครับ
จะทำประชามติซึ่งตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นนี่ ทำสามครั้ง แต่ว่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองจะรวมเป็นครั้งเดียวก็ได้ใช่ไหมอาจารย์พิชัย
ใช่ครับ อ่าใช่ครับครั้งหนึ่งครั้งที่สองรวมกันเป็นครั้งเดียวได้มีคำถามสองข้อ
อ๋อ
ข้อแรกเนี่ยก็คือเห็นเห็นด้วยว่า แก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับหรือไม่
ครับ
ส่วนข้อสองก็คือเห็นด้วยกับวิธีการร่าง หรือไม่
ครับ อืม
ถ้าประชาชนเห็นด้วยทั้งสองข้อก็
ครับ
จบไปก็ไปแก้ได้
ก็ไป
ตั้งสสรได้
สสรก็ตั้งกันไป อืม
ครับ
ตามที่ร่างออกมานะ
แต่ถ้าถ้าประชาชน ส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยอันนั้นก็จบเหมือนกันก็คือแก้ไม่ได้ แต่ถ้าเห็นด้วยข้อหนึ่ง แต่ไม่เห็นด้วยข้อสอง
เออทำไง
อันนั้นก็ต้องมาแก้ข้อสองกันใหม่
อ๋อ อ๋อ อันนี้ในกรณีที่ลงมติสองครั้งนะลงประชามติสองครั้ง หนึ่งกับสอง
ครับก็คือหมายความว่าไม่ลงมติครั้งเดียวเนี่ยในครั้งเดียวกันเนี่ยแต่ว่ามันมี
เป็นครั้งเดียว แต่มีสองข้อ
คุณสำราญนึกภาพมันมีเราต้องตอบคำถามสองข้อ
ใช่
นะ คือข้อแรกเนี่ยเห็นด้วยว่าแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับหรือไม่
อืม
ถ้าอันนี้เนี่ยเสียงเกินครึ่งก็โอเคประชาชนเท่ากับประชาชนเห็นด้วย
ครับ
ข้อสองก็คือว่าเห็นด้วยกับวิธีการ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้มีสสรในแบบที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยหรือไม่
ครับ
ถ้าเห็นด้วย ก็คือจบ แต่ถ้าเกิดเห็นด้วยข้อแรกเสียงส่วนใหญ่แล้วก็ข้อสองเนี่ย
อ่า
เห็นด้วยแต่ว่าเสียง ข้างน้อย อันนี้เนี่ยหมายความว่าเขาก็จะต้องเปิดสภาสมัยหน้าเนี่ยก็ต้องมาแก้สองห้าหกกันอีกทีนึง แล้วก็ต้องทำประชามติอีกทีนึง
อ๋อ นั่นเลยอ๋อ อ๋อแต่ถ้าข้อแรกบอกว่าไม่เห็นด้วยการแก้จะทำทั้งฉบับนั่นนะตกเลย
ครับ ครับอันนั้นก็ตกเลยครับ
ลิเกเลิกเลย
ตกเลย
อืม
ครับลิเก เลิกแล้วก็ก็มาแก้กันรายมาตรา
อ๋อ
เอาแล้วทำไมไม่แก้รายมาตราตั้งแต่แรกล่ะอาจารย์มันน่าจะง่ายกว่าไหม
อ๋อ อ่า
คือมันเป็นปัญหาเรื่องของหลักการ
ครับ
ในแง่ที่ว่ารัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยมันมาจากคสช
อืม
นะมันขาดความชอบธรรมนะ แล้วก็ จำเป็นจะต้องมีการสถาปนารัฐธรรมนูญที่ให้ประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในฐานะที่เป็น ผู้ถือครองอำนาจอธิปไตย
ครับ
อันนี้ก็เป็นปัญหาในเชิงหลักการ
อาจารย์พิชัย คิดว่าเนี่ยไอ้ประชามติคำถามแรกอะนะเห็นด้วยการจะทำฉบับใหม่หรือไม่เนี่ยนะอาจารย์มั่นใจว่าจะผ่านคะแนนจะเกินครึ่งใช่ไหมอาจารย์
เอ่อผมคิดว่าคะแนนน่าจะเกินครึ่งนะเพราะว่าโดยกระแสในช่วงเลือกตั้งอะไรต่างๆเนี่ยประเด็นนี้ก็คงจะต้องถูกนำมาหาเสียงกันระหว่างพรรคการเมืองต่างๆแล้วก็คงไม่มีพรรคการเมืองไหนที่บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการแก้นะ
ใช่
ทั้งฉบับเนี่ย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ <coughs> มีเสียงไปในทิศทางนี้ค่อนข้างจะสอดคล้องกัน
แล้ว
เพราะงั้นเนี่ยเมื่อทุกพรรคมีฉันทา มติในลักษณะทำนองนี้เนี่ยผมคิดว่าก็มีความเป็นไปได้ที่สูงมากที่ข้อหนึ่งจะผ่านนะครับ
เหรอ อ๋อเพราะว่ามีบางคนบอกว่าไม่แน่นะคะแนนจะสูสีเฉียดฉิวกันมากอะไรประมาณนี้นะ
ครับ
<laughs> ก็แล้วแต่
ครับ
แล้วแต่พี่น้องประชาชนนะ แต่ว่าอาจารย์อาจารย์พิชัยค่อนข้างมองโลก ว่าเที่ยวนี้ความประนีประนอมจะเกิดขึ้นใช่ไหมบนเส้นทางการ
คือผมว่าอย่างนี้คือคือตอนนี้เนี่ยการเมืองไทยเนี่ยมันจะแข็งกร้าว
จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
เอาแต่จุดยืนของตัวเองฝ่ายเดียวเนี่ยมันไม่ได้คุณสำราญ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็เห็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ที่ประจักษ์ชัดในเอเชียอาคเนย์และก็ลาตินอเมริกาเนี่ย
ครับ
ที่ พวกผู้ปกครองเนี่ยเขาไม่ยอมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วคนรุ่นใหม่เขาก็มีความอึดอัดข้องใจ
อืม
แล้วเกิดการชุมนุมประท้วง หลายๆประเทศ ทั้งเนปาลที่เราเห็นฟิลิปปินส์
ครับ
อินโดนีเซีย ก็เกิดขึ้น ต่อเนื่องตอนนี้นี่มันเป็นสัญญาณว่า ชนชั้นปกครองทั้งหลายเนี่ยก็อาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องประนีประนอมเพื่อทำให้สังคมเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนผ่านหรือว่าเปลี่ยนแปลง ในลักษณะที่ให้ประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนแบ่งในพื้นที่ของอำนาจต่างๆเนี่ยมากขึ้น
ครับ อืม
อันนี้ก็ผมคิดว่ามันก็คือถ้าประเทศไทย ยืนกรานหรือว่าชนชั้นนำไทยยืนกราน ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะมีความอึดอัดคับข้องใจแล้วมันจะอาจจะเกิดการปะทุ ขึ้นมา เหมือนกับประเทศ
อาจารย์คิดว่าพรรคส้มเอง
รอบๆข้างที่เราเห็นครับ
ครับครับพรรคส้มเองพรรคประชาชนเองก็ค่อนข้างจะ อ่าอะไรยืดหยุ่นตัวเองขึ้นเยอะเหมือนกันใช่ไหมในการที่
อ๋อใช่ครับ
อืม
คือเขาคือพรรคพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็เดินแนวทางรัฐสภานะคุณสำราญ
อ๋อ ครับ
เพราะเมื่อเมื่อเดินแนวทางรัฐสภาเนี่ยมันก็ต้องประนีประนอมยืดหยุ่นอ่ะ
อ๋อ
มันมันจะไม่ไม่สามารถที่จะเป็นแตกหักแบบ อะไรล่ะแนวทางมวลชนในลักษณะนั้นน่ะ
เพราะวันเพราะวันก่อนสัมภาษณ์คุณไหมกับคุณเหมียวน้องเหมียวกับผมสัมภาษณ์คุณไหมอะนะ
ได้ อ่า
คุณไหมก็ยอมรับคณิตศาสตร์การเมืองแล้วนะ
อืม
รอบหน้าคือเขาบอกถ้าไม่แลนด์สไลด์นี่ ก็เปิดทางพรรคน้ำเงินเนี่ยมาร่วมงานกันได้ประมาณนั้นเลยแสดงสถานการณ์ก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะอาจารย์
ครับ ก็สถานการณ์เปลี่ยนไปคือคือทั้งสองฝ่ายแหละผมว่า
ครับ
ท่าทีเขาก็ลดความแข็งกร้าวลงทั้งชนชั้นนำเองก็ลดความแข็งกร้าว
อืม
ลงเพราะว่าเขาก็รู้ว่า ไม่สามารถที่จะ ขัดขวางเจตนารมณ์ของประชาชนได้
ครับ
แล้วก็กดดันมากจนเกินไปในขณะเดียวกันฝ่ายทางพรรคประชาชนหรือว่าฝ่ายก้าวหน้าเนี่ย
ครับ
ก็ มองโลกในความเป็นจริงมากขึ้นว่าจะ การเปลี่ยนแปลงแต่จะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ตัวเองต้องการทั้งหมดก็คงไม่ได้
โอเค
ก็จะต้องมาหาจุดร่วมหาจุดประนีประนอมแล้วก็ร่วมกันผลักดันขับเคลื่อนประเทศให้ไป พ้นจากวังวนตรงนี้สักทีหนึ่ง
โอเคครับอาจารย์ครับวันนี้
ที่ผ่านผ่านผ่านมาเนี่ยก็มีปัญหาอยู่เยอะนะครับ
โอเคครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์นะครับที่ให้ภาพรวม
ครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
คือรวมความแล้วอาจารย์พิชัยก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเที่ยวนี้นี่
ผ่าน
การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่น่าจะไปไปได้
อืม
ซึ่งหลายคนก็ยังบอกว่าไม่แน่ ต้องมองกันช็อตต่อช็อตฉากต่อฉาก
ยังไม่กล้าฟันธงเลยค่ะ
ยังไม่กล้าฟันธง